เป็นงานมาเอาพี่วัด
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แมวมาพาห่อข้าวต้มงานบุญแม่ยายใบเด้อจ้ะ คุณแม่ทองใบจันล่าเราเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
มาขายหอยกูไปขายแม่ยังไง
เผาหมู่บ้านนี่มื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นเป็นบุญค่ะมีฟังเทศน์สามธรรมาสน์เด้อจ้ะมื้ออื่น
แล้วเจ้ามือถ่ายรูป
ฮะ
โดดเจ้าของเว้าดีๆเว้าไปเพิ่นทำบุญ
เออก็เว้าไป
เออ มื้ออื่นฟังเทศน์สามธรรมาสน์พี่น้อง
เชิญเพิ่นมานี่แม่
จ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาฟังเทศน์นำกันจ้ะ
เทศน์นำกันม่วนๆเด้อ
เพิ่นล่ำเลียงหยังก่อนแม่ป้า
อยู่ไส
มื้ออื่นแหม่
อีหยังบัวอันว่า
เออบ่ทันได้ว่า
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกบ่ได้กินเหี่ยกินแห้งว่าเตีย
เพราะว่าแม่น
เขากล้องซะ
แล้วแล้ว
ห่อข้าวต้มจ้ะพี่น้อง <laughs> งานบุญงานบุญยายใบบ้านติดกัน
มามาเชิญ
ตะกี้เราบ่ทันได้ เสียชีวิตเราไปหลีน้ำแม่แอวซุมื้อ มาค่ะ ห่อข้าวต้มบุญ เฮ็ดบุญเพิ่นเฮ็ดบุญหาเราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอกเบิดติยาย ตอกเบิดตอกเบิด
นั่งได้บ่ล่ะ
มายายมา
ให้เขาตักใส่ นั่งแอวตักขึ้นมา
มามา มายายมา
สั่นบุญดอก
ซ่อนหมดสอง
ว่าไงเติบปานนั้นล่ะมันจัง
จังบ่
จังบ่อยู่ไหว
มายายมา ยายคำ
มันอีหยังน่ะ
สายบุญสายบุญ
อันเก่าเตี๋ย
อันเก่าอันเก่า บ่มีหน้าเวียก มามา
ล่มทั่วลงนี่ก็
เอาเพียงให้สองสั้นเอาสั้นเดียวเพียง
บ่ มันอยู่สองสั้นก็ได้แล้วเด้
โอ้
อ๋อมันจะแตกเข้ามา
เราบ่ผู้ใหญ่เราก็เลย
นี่ไปดู
เอาอันนั้นมาเปียงพ่อใหญ่เอาแดงๆมันจังแข็งแรง
เอาเพิ่นคือบ่เปิดเพลงว่ะ
มันอยากไล่มันฮ้อน
ติเพิ่นอยากไล่มันฮ้อนติ
เออ
เดี๋ยวเราเอาขา
อยากไล่ อ่ะ
เราทางไหนหลังก็พอ
มานั่งแอว
อยากไป
ไล่มาเออได้แล้วได้แล้ว
ใช่ให้เรามา
ก็เลยฮ้อนน้ำเพิ่นจะโกนเอาตัวอีหยังไปซุปเปอร์ตาร์ <laughs> ตักโตแล้วก็ได้ฮ้อนได้กินข้าว
เอาให้มัด
บ่ได้กินข้าวอยู่บ่ได้กินข้าวมื้อเช้านี้
บ่ได้
ว่ามันจะไปสวดนั่นเลยกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
เอาเพียงเป็นจังซั่นที่เนี่ย
มีแห้งเนาะ
นั่นมัดหลายนั่นมัดหลายเหรอเหี่ยวไปทั่ว
ใบตองเพิ่นเอามาแต่ไสล่ะ
ใบตอง โอ้ใบตองมาหลายหม่อง
เพิ่นเอามาหลายบ่ เป็นตาสิพ่อบ่
คนหลายอยู่ติ หลายอยู่ตัว
เอาขึ้นมา
หลายอยู่เออยายห่องามเว้ยให้ยายเป็นบ่ห่อเลยสิตักให้สิมัดกับสิตักให้
แล้วบอกเจ้าซอยจักบาทดู
ซอยหยัง
เอามือซอย
มือซอยมีดบ่มีเอามือซอย
ไล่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 ไปหลาย
อ๋อเพียงบ่เปิดเพลงจังหน่อยแหน่เนาะ
พ่ออยู่ดอกสองหวี
อันนี้ใบตองแตกที่นางแอว
ตองมีบ่สันตอง
ฮะ
นี่ใบตองแตก
ตองแตก
เออตองมามีก็เอามาให้ตุข่อย
เอาเปลี่ยนตองแม่
บ่พ่อก็ตัดใส่ได้ดอก แตก
ว่าแต่เขาเบิด
ว่าถ้าเขามันเบิดเนี่ย
ใส่ทั้งใน
อันน้อยๆอยู่ไสล่ะคะ
เนี่ยนี่แม่ป่าใส่ทางในเอา
ว่าแต่ให้ซุมนี้
มือว่าแต่ กล้วย ไปเบิ่งอยู่ในหันก็บ่สุกจักหวี
แม่น
เพิ่นเอิ้นบุญอิหยังกว่าแม่ป่าบุญเก็บอัฐิเนาะ
บุญแจกเขา
บุญเก็บ บุญแจกข้าวเด้อพี่น้องทางอีสานเอิ้นบุญแจกข้าวเด้อค่ะขอนแก่น บุญแจกข้าวหาคุณแม่ทองใบจันหลาค่ะ นามสกุลดังเนี่ยเบิดบ้านจันหลากะ <laughs> จันหลาจันหลานามสกุลดังค่ะ
<laughs>
ว่านไปส่งสการคนหลายหลายเป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง เออเราบุญหลายย่าจะไม่ได้ทองใบเราบุญหลาย อันนี้ห่อข้าวต้ม
พี่น้องเพิ่นใหญ่ตัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นหลายลูกเพิ่นหลายคน
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็มานำสายลูกสายเต้า
เออมานำลูกน้ำเต้าน้ำ
จ้ะ
อืม
สาย
เออก็เห็น
โควิดปานใดก็ยังมา
ไปขึ้นไปนั่นเนาะถามกันว่าได้แล้ว
เอาใบน้อยใส่ไตแม่
แต่ว่า
มันบ่มีหน่วยแม่
แอ๋ว
ขัดกรองแล้วล่ะเนาะตอนเฮาสิมาตอน
พุ่น
แต่ละคนก็ย้านไผย้านมัน
เออจั่งซั้นล่ะ
จ้า แล้วก็คัดกรองแม่อยู่
มาแต่ไกลแต่ไกลแต่ผู้อยู่บ้านก็ย้าน
ยังง่วมยังง่วม
หึ
เอาหงายเออจั่ง
ซุมอยู่ไกลซุม
จั่งซี้ติ
ซั้นล่ะเออ
บ่กล้ามาย้านถามแต่ย่าเดะ
อืม
อันโควิดเป็นไดแม่ใกล้เบิดไปสิได้ไปยามว่าติ
อืม
หลายนี่ล่ะปิดพะนะมันจ้าปิดอันบ้านคำป้อมก็ปิดตอนหนึ่งแต่ว่าอยู่บ้านไคอยู่บ่ได้ปิดแหมมันก็บ่มี
บ้านใดล่ะน่ะแม่
พู้นแหล้วหนองบัวพู้น
บ่ต้องบัวได้ปิดติ
มันบ่อันอยู่บ้านนั่นสิบ่มีแหมสิบ่ได้ปิดดอก
อืม หนองบัวลำภู
แต่ว่าอยู่บ้านนั่นสิบ่ได้ปิดนะ
เบิ่งคุณยายของคำเราเฮ็ดดูพี่น้อง <laughs> ขาเราบ่ดีแล้วนั่งเก้าอี้พับอย่างเดียวเลยพี่น้อง สายบุญสายบุญทุกงานนี่ต้องเห็นเราจ้า
ซุมนั้นก็ย้านเอามาสู่ย่าคือกันแม่นบ่ล่ะย่าก็ป่วยแม่นบ่
อ่า
มาติดมาติดเพิ่นอีกก็ยากว่าติ ไอ้แก๊บมันก็อยู่กรุงเทพมันก็บ่มาว่าติ
ไอ้แค่บ่ได้มาแต่เนี่ย
อันมาเว้าเรื่องตอนโควิดน่ะ2 ปีนะจั่งค่อยมาเห็นอัน
เอาเขาใส่ก่อน เอาเขาใส่ก่อน
เนี่ยยายนะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ไข้แน่สูง
ก็ญ้อนโควิดนั่นแหล้วบ่ได้มาเห็นกัน
ใหม่ๆมัน นั่นอยู่
จะว่าโลกอีหยังเนาะ
นั่นล่ะอัน
เป็นตาย้าน
คิดฮอดยายคักอยู่เฒ่าก็มาบ่ได้นะ ย้านมาแตกยาย บัดป่วยคักๆเด้ค่อยได้มา
อยู่ในหนองบัวลำภูเลยติ อยู่ใน จังหวัดเลยติ
บ่อยู่บ้านนอกอยู่ อยู่หนองบัวแต่ว่าก็อยู่พุ่นหน้าวังพุ่นล่ะ
เพื่อนว่า
หน้าวังทางเข้าถ้ำเอราวัณแหมบ้านแหมบ้านเข้าถ้ำเอราวัณเลยเด้เออแบบว่าเข้าโรงเรียนนั่นล่ะ
โอ้ ตามเอราวัณตะกี้ข้อยเคยไปอยู่แต่สมัยข้อยเป็นสาว
นั่นล่ะบ้านน่ะเคยไปอยู่เออโค้งเข้า
เดี๋ยวนี้เจริญหลายแล้ว
บ่เป็นสาวดอกเป็นเฒ่าน้อยเป็นลูกได้ลูกน้อยแล้ว
โรงเรียนไปถ้ำเอราวัณนั่นล่ะบ้าน
ไปที่แก่ลูกหนา
นี่
ไป
เออ
แล้วอันมันแยกมาจากจังหวัดใดก็ยาย
อุดร
อุดร
อืม
จักปีแล้ว หลายปีแล้วมันบ่โดนนี่เพิ่นเฮ็ดงานเออโดนนี่
ไปแต่งงาน ลูกพ่อใหญ่กิจ บ้านโนนงาม หนองบัวลำภู อยู่บ้านหนองจิก หนองจิกหรือหนองอิหยังนี่ล่ะ
เจ้ามัด
เอาเถาว่าง
แล้วมัดตั้งอันไป
อืม
บ่รู้จักทางถามคนอันบ้านหนองฮังอยู่ไสพอ บ่มีบ้านหนองฮังดอก มีแต่บ้านหนองจิกเออจิกกับฮังก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะพอซั่นดอก <laughs> บ่มีความสิว่าไปถามผิดแหม
อืม
ไปวัด
เออ อันบ้านหนองฮังไปทางใดพอ อันแถวนี้บ่มีบ้านหนองฮังดอกมีแต่บ้านหนองจิก
เอาสิเอาบักทั่วใส่
เออจิกกจิกกฮังก็อยู่เคียงกันล่ะซั่นดอก
เด้อพี่น้องมาบุญนำกันจ้า บุญแจกข้าวบุญแจกข้าวค่ะ มื้อวานเกี่ยวข้าวไปถ่ายคลิปบ่ทันเอาลง YouTube อยู่
ลูกเจ้าอยู่ไสเนี่ยแอว
ฮะ
นี่หน่อยอยู่ไสเนี่ย
น้องอันน่ะผมก็อยู่นี่ล่ะ
ตัวไปทำงานไสเนี่ยว่า
อ๋อมันทำงานมันอยู่อบต.บ้านไผ่
เอาคือได้ไปทำงานอยู่อบต.บ้านไผ่
มหาลัยเขาส่งไปมันทำงานของมหาลัยนั่นแหละ
ผู้ใด
น้องอัน
เดี๋ยวนี้นะ
จ้า
มันเที่ยวบ้านไผ่ติ
แม่น
แก้วนั่นเอาออกมา
โอ้ยทำงานเดือนละ2 มื้อ
เตี้ย
<laughs> ทำไมหลาย
มันก็ดีซั่น
เออ งานเดือนละสอง
ได้เงินเต็ม เดือนบ่คะนี่
เต็มเต็ม
ตัว
มันเป็นโครงการอันนั้นเขาของมหาลัยเขา
ห่ออยู่
เขา
ซุ่มเนี่ย
มันออกจากอันนี้แล้ว
กล้วยก็ แล้ว
โอ้ยออกเป็นปีแล้ว
ออกจากอันนี้ล่ะ
จ้า
อืม
โอ้ยเขาหลายผลบ่นั่น
ไอ้ตามหัวมัน
หลายซ้ำมัน
เฮียนยายหนูบ่มีติ
แม่นข้าวใหม่บ่
หนูเฮียนเจ้าเบิดแล้วติกล้วย
แม่นตัวเนี่ยเขาไม่ล่ะ
ชักแล้วหน้าคนแล้ว
ไปเบิ่งซะติ
ว่าเขาจะข้านไป ฮ้อน
อีอันนั่นแหละไปนั่นอีนั่น
ย่านี่มันจะไปแล้วมันฮ้อนเนาะ
มีผู้อยู่บ่
โอ้ยบ่อยู่
น่า
จังเอาไว้ให้ไว้หน้าแท้
เอาไปเบิ่งทางไหนแจมอยู่
ไปแล้วมาแล้วว่าบ่มีว่าซั่น
เฮียนอีฝนบ่มีแต่ เมื่อวานเห็นหวีหนึ่งเสียเทียเป็นตะวันตะบานอยู่เฮียนอีฝน มื้อแลงวานนี่ ว่าสิหยิบเอามาไว้ถ้าห่อกิน ก็เลยบ่เอา
ไปตอง
กล้วยเบิดแล้วสอง กล้วยเบิดแล้วสั่นก็ห่อไว้
ห่อดิบคือแกงเพิ่นฮ้อยข่อยกินเป็นหยัง
แล้วกันส่งกันสิแซ่บอยู่ดีเนาะ
อืม
หอมใบตองไหมเนาะ
มันหวานอยู่เด้เนาะ
เออมันหวานอยู่
ว่ามันหอมใบตองไหม
อืม บีอันตัดเครื่องตัดเครื่องใส่โลดนั่นน่ะ กล้วยน่ะ
เออตัดหน่อยๆเนาะตัดจังซี่โลดตัดจังซี่โลด
บีก็บ่ใส่เออตัดเครื่องเออ จั่งซั้นล่ะ
ซื้อจังสิได้บ่ได้แล้ว
เบิดแล้วตีตองตองกับเบิด
ตองกระเบิดเด้เนี่ย
เออ
แม่ไม่เพิ่นห่อขาแล้วดอกซื้อมา
เอา เอา
สั้นสั้นก็หาห่อรุ่นอีกเนาะ ห่อรุ่น
มันเบิดแล้ว
เส้นเจือ
เบิดทุกแนวแล้วเด้อค่ะ
มันเต้นมันเต้น
ตองก็หมดมีกล้วยมากก็บ่มีตองอีก
กล้วยอันที่บ่มวานนี่บ่สุกติ
บ่มว่าน
เฮิมบ่ เฮิมบ่อันบ่มเมื่อวานเนี่ย บ่เฮิมเลยติ คันเฮิมได้อยู่เด้สะดอก
เป็นอันเป็นดิบๆอยู่บ่มันบ่เหลียงเลยล่ะ
ใสๆอยู่อ่ะติ
ไปเบิ่งเขาในเปียงอะไรยายหนู
อันนี้ก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ก็นอนในเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ